คุณเคยเจอความจริงที่ทำให้คุณสงสัยไปตลอดชีวิตหรือไม่ คืนนี้ในซอยมืดของหมู่บ้านไทย ชายคนหนึ่งพบกระเป๋าเงินเก่า และสิ่งที่เขาเห็นจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล สายตาที่มองเขาจากความมืดนั้น คุณกล้าพบหน้ากับความลึกลับนี้หรือไม่ ความซื่อสัตย์ของเขาจะถูกทดสอบ และคุณจะได้เห็นสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดเกิดขึ้น ชายไทยเดินผ่านซอยแคบในหมู่บ้าน แสงไฟจากโคมไฟสลัวทำให้เงาของเขาโยกไปมา ทุกก้าวที่เขาเดินเสียงเท้าก้องสะท้อนกลับมาจากกำแพงเก่า กลิ่นดินชื้นและใบไม้เน่าอัดแน่นในอากาศ เขารู้สึกว่ามีสายตาเฝ้ามองอยู่รอบตัว สายลมพัดแรงขึ้นทำให้ต้นไม้กระพือเสียงดัง เสียงใบไม้ครูดกันเหมือนมีใครเคลื่อนไหวใกล้ๆ มือของเขาชื้นเหนือทั้งหัวใจเต้นแรงอย่างผิดปกติ เขาหยุดยืนมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรชัดเจน ทุกสิ่งเหมือนถูกห่อหุ้มด้วยความมืดและความเงียบ ทันใดนั้นเขาเห็นวัตถุเล็กๆบนพื้น มันเป็นกระเป๋าเงินเก่ามุมหนึ่งเปิดเผยเหรียญทองเล็กๆ เขาก้าวเข้าไปใกล้ใจเต้นแรงขึ้น ความสงสัยและความกลัวปะปนกันอย่างชัดเจน มือของเขาเอื้อมไปแตะกระเป๋า เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากด้านหลัง เขาหันไปอย่างรวดเร็วใจแทบหยุดเต้น ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแต่บรรยากาศกลับหนักอึ้ง เหมือนมีใครซ่อนอยู่ในเงามืดมองเขาอยู่ เขากวาดตามองไปรอบๆแต่อากาศกลับนิ่งเหมือนถูกกลืน เขาเปิดกระเป๋าเงินพบเอกสารบางอย่างซ่อนอยู่ ตัวอักษรขีดเขียนด้วยหมึกจางแต่ชัดเจนพอให้อ่านได้ มันเป็นสมุดบัญชีและชื่อที่เขารู้จัก หัวใจเขาเต้นแรงยิ่งขึ้นความอยากรู้อยากเห็นพาเขาอ่านต่อ แต่เสียงลมหายใจเบาๆดังขึ้นใกล้ๆหูเขา เขาสะดุ้งหันกลับแต่ไม่เห็นใคร ความเงียบกลับเข้ามาท่วมเต็มซอย กลิ่นแปลกๆคล้ายเหล็กไม่ลอยมาตามสายลม เขารู้สึกเหมือนถูกจับจ้องทุกฝีก้าว ความมืดเหมือนยืดออกไปไกลไม่มีที่สิ้นสุด ชายไทยตัดสินใจหยิบกระเป๋าเงินไว้ แต่จังหวะนั้นเองมือแกร่งจับไหล่เขาจากด้านหลัง เขาหมุนตัวอย่างรวดเร็ว ใบหน้าที่เห็นตรงหน้าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา แต่เป็นร่างที่ปกคลุมด้วยผ้าดำ ดวงตาเงามืดมองเขาอย่างไม่มีชีวิต เขาเบิกตากว้างความกลัวแทบทำให้เขาเคลื่อนไหวไม่ได้ เสียงหัวใจเต้นดังก้องในหัว ร่างนั้นเอื้อมมือมาหากระเป๋าเงินของเขา ชายไทยรู้ทันทีว่าการกระทำเพียงหนึ่งครั้งของเขา อาจเปลี่ยนทุกอย่างไปตลอดกาลชายไทยรู้สึกว่าร่างนั้นหนักและแข็งแรงเกินกว่ามนุษย์ธรรมดา มือที่จับไหล่เขาแน่นขึ้นเขาพยายามดิ้นแต่ไม่สำเร็จ สายตาของร่างปกคลุมผ้าดำมองเขาเหมือนไม่ใช่มนุษย์ ดวงตานั้นสะท้อนแสงไฟโคมเล็กๆเป็นประกายสีแดงเล็กน้อย เขารู้สึกหนาววาบจากหัวจรดเท้า กลิ่นเหม็นไหม้และดินชื้นปะปนกันจนแทบหายใจไม่ออก ชายไทยพยายามถามว่า คุณคือใคร เสียงของเขาสั่นเครือแม้จะออกเสียงเต็มคำ แต่ร่างนั้นไม่ตอบเพียงขยับมือให้เขายื่นกระเป๋าเงิน ใจของเขาตีกระหน่ำเขาตระหนักว่ากระเป๋าเงินใบนี้สำคัญมาก เอกสารภายในไม่ได้เป็นเพียงสมุดบัญชี แต่มีชื่อและรายละเอียดบางอย่างที่สามารถเปลี่ยนชะตาของคนในหมู่บ้าน เขายืนชั่งใจความกลัวและความอยากรู้อยากเห็นปะปนกัน ในที่สุดเขาก้าวถอยหลังเล็กน้อย มือยังคงจับกระเป๋าแน่น ผมขอมาจากคืนให้คุณแต่คุณช่วยบอกผมก่อนนะว่า ร่างปกคลุมผ้าดำเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ เสียงลมหายใจแผ่วเบาแต่หนักแน่น ทำให้เขารู้สึกเหมือนหัวใจเต้นไม่สม่ำเสมอ ชายไทยเริ่มสังเกตสิ่งรอบตัวอีกครั้ง ซอยแคบเริ่มดูผิดปกติกำแพงเหมือนยืดออกไปไกล เงาของต้นไม้ทอดยาวเกินกว่าที่ตาเห็น ทุกเสียงที่เคยได้ยินก่อนหน้านี้ขยายใหญ่ขึ้น เหมือนทุกสิ่งรอบตัวต้องการบอกเขาว่า สิ่งที่เขากำลังทำอยู่นั้นสำคัญเกินกว่าที่เขาคาดคิด ร่างผ้าดำเอื้อมมือมาจับกระเป๋าเงินของเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ชายไทยตัดสินใจยื่นออกไปโดยไม่ลังเล นี่คือของคุณผอมาจากไม่เอาไป น้ำเสียงเต็มไปด้วยความมั่นใจแม้ใจเต้นแรง ร่างนั้นเงยหน้าขึ้นเผยให้เห็นหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มบางๆ แม้ซ่อนอยู่ใต้ผ้าดำรอยยิ้มนั้นกลับทำให้เขารู้สึกแปลกใจ ชายไทยสังเกตเห็นว่าร่างนั้นไม่ได้ร้าย เพียงแต่เฝ้าดูความซื่อสัตย์ของเขา ร่างนั้นชะงักไปสักครู่ก่อนยกมือขึ้นช้าๆ แล้วกระเป๋าเงินถูกวางลงบนมือเขา สายตาที่มองเขายังคงหนักแน่นแต่เต็มไปด้วยความสงบ คุณไม่ได้ทำร้ายผม ชายไทยถามเสียงสั่น ร่างผ้าดำพยักหน้าเงียบๆ แล้วค่อยๆหมุนตัวหายไปในความมืด ชายไทยยืนตะลึงอยู่คนเดียว หัวใจยังเต้นแรงแต่รู้สึกโล่งและเบาอย่างประหลาด เขาก้มลงมองกระเป๋าเงิน เอกสารภายในยังคงอยู่ครบ แต่ตอนนี้ชายไทยรู้แล้วว่า ความซื่อสัตย์ของเขามีค่ามากกว่าทองหรือเอกสารใดๆ เขาค่อยๆ เดินออกจากซอย ลมหายใจเริ่มปกติแต่ทุกก้าวยังเต็มไปด้วยความระแวง ทันใดนั้นเขาได้ยินเสียงคนพูดเบาๆจากมุมซอย ความซื่อสัตย์ของคุณจะไม่สูญเปล่า ชายไทยหมุนตัวมอง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว เพียงแค่แสงโคมไฟสลัวและเงาของต้นไม้ที่โยกไหว เขาเริ่มเดินต่อไป แต่ภาพร่างผ้าดำยังคงติดอยู่ในใจ และความรู้สึกตระหนกและความทึ่งยังไม่จางหาย ทุกวันหลังจากนั้นเขาไม่เคยลืมเหตุการณ์คืนนั้น เสียงลมพัดเสียงใบไม้ครูดกัน และความมืดที่ดูเหมือนมีชีวิต ชายไทยเริ่มสังเกตผู้คนรอบตัวมากขึ้น ทุกการกระทำของเขาแม้เพียงเล็กน้อย ก็มีผลต่อคนอื่นและหมู่บ้าน วันหนึ่งเขาเห็นเด็กๆเล่นอยู่ใกล้ซอยนั้น เขาเข้าไปใกล้และยิ้ม แล้วหยิบเหรียญทองเล็กๆจากกระเป๋าเงินให้เด็ก ความรู้สึกที่อบอุ่นไหลเข้ามาในใจ เหมือนทุกสิ่งที่เกิดขึ้นคืนหนึ่ง เป็นบทเรียนให้เขาเข้าใจความสำคัญของความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบ แต่ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านซอยนั้น ชายไทยยังรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้อง เขาสามารถรู้สึกถึงร่างนั้นอยู่ใกล้ๆ แม้จะไม่เห็น เหมือนเป็นเงาของความจริงและความยุติธรรม ที่คอยตรวจสอบทุกการกระทำ และแม้เวลาผ่านไปนานหลายปี ภาพร่างผ้าดำยังคงชัดเจนในใจของเขา ทุกครั้งที่เขาต้องตัดสินใจ เขามักถามตัวเองเสมอว่า ถ้าร่างนั้นอยู่ตรงนั้นเขาจะทำอย่างไร และทุกครั้งเขาก็เลือกความซื่อสัตย์เสมอ ความตระหนักนี้ทำให้ชายไทยเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากคนธรรมดาธรรมดา กลายเป็นผู้ที่คนในหมู่บ้านให้ความเคารพ ไม่เพียงเพราะความเก่งกล้า แต่เพราะความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบที่แท้จริง แม้จะเผชิญกับความยากลำบากและสิ่งลึกลับ เขาก็ไม่เคยลังเลที่จะทำสิ่งที่ถูกต้อง ซอยแคบในหมู่บ้านยังคงเงียบ แต่ทุกครั้งที่ลมพัดหรือใบไม้ครูดกัน ชายไทยรู้สึกเหมือนมีสายตาเฝ้ามองอยู่ ไม่ใช่เพื่อทำร้าย แต่เพื่อเตือนใจให้เขาไม่ลืมบทเรียนแห่งความซื่อสัตย์ และแม้จะไม่มีร่างผ้าดำปรากฏอีก เขาก็รู้ว่าคืนหนึ่งนั้นเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล ขีดขีดขีด หลายปีผ่านไปชายไทยกลายเป็นคนที่ทุกคนในหมู่บ้านเคารพ ไม่เพียงเพราะความเก่งกล้า แต่เพราะความซื่อสัตย์และความรับผิดชอบของเขา ทุกครั้งที่เขาเดินผ่านซอยแคบในหมู่บ้าน เขามักมองไปรอบๆอย่างระมัดระวัง แต่คราวนี้ไม่มีร่างผ้าดำไม่มีสายตาที่จับจ้อง มีเพียงแสงอ่อนๆของโคมไฟและใบไม้ที่โยกไหวตามลม ชายไทยยิ้มเขาเข้าใจแล้วว่า ความซื่อสัตย์และการทำสิ่งที่ถูกต้องนั้น เป็นสิ่งที่จะคอยนำทางเขาไปตลอดชีวิต ไม่ต้องมีใครมาคอยจับตามอง เขาหยิบกระเป๋าเงินเก่าที่เคยพบคืนวันนั้น เก็บไว้ในหีบเล็กๆ และวางไว้ในบ้าน เป็นเครื่องเตือนใจให้เขาไม่ลืมบทเรียนสำคัญ และเมื่อเด็กๆในหมู่บ้านถามถึงเรื่องในอดีต เขาก็เล่าให้ฟังด้วยรอยยิ้มและสายตาอบอุ่น ความซื่อสัตย์แม้จะท้าทายหรือเสี่ยงอันตราย ก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่าที่สุด ชายไทยพูดเบาๆกับตัวเอง และรู้สึกสงบใจอย่างที่สุด จากวันนั้นซอยแคบในหมู่บ้าน ไม่เคยน่ากลัวอีกต่อไป แต่ทุกเสียงลมและใบไม้ครูดกัน ยังคงเตือนใจเขาอยู่เสมอ ให้ระลึกเสมอว่าความซื่อสัตย์คือแสงสว่าง ที่สามารถนำทางชีวิตให้ถูกต้อง แม้ในความมืดที่สุด ชายไทยก้าวเดินต่อไปด้วยรอยยิ้ม ใจเต็มไปด้วยความสงบและความมั่นใจ ว่าเขาจะไม่ลืมบทเรียนค่าที่สุดของชีวิต และความดีที่ทำจะส่งต่อไปยังคนรอบข้างอย่างไม่รู้จบ